สวนนงนุชพัทยาสร้างชื่อ ได้รับรางวัลจากงาน International Garden Tourist Award ประจำปี 2023 สวนที่ควรค่าแก่การเดินทางมาเยี่ยมชมที่สุดของโลก ในงาน International Garden Tourist Award ประจำปี 2023 การประชุมเครือข่ายการท่องเที่ยวสวนนานาชาติ วิกตอเรีย BC ที่ประเทศแคนาดา โดยมีสวนจากทั่วโลกมาประชุม มีการประกาศรายชื่อผู้รับรางวัลสวนที่ควรค่าแก่การเดินทางเยี่ยมชมของโลกในปี 2024 โดยสวนนงนุชพัทยาเป็นหนึ่งใน 12 สวนสวยของโลกที่ได้รับรางวัลนี้ ทางสวนนงนุชพัทยานำเสนอในรูปแบบแหล่งท่องเที่ยวที่ใช้พันธุ์ไม้หลากหลายจากทั่วทุกมุมโลก ให้การจัดสวนสวยเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ และมีบริการห้องพัก ห้องสัมมนา จัดเลี้ยงที่ทันสมัย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทำให้เด็กเยาวชน รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาเป็นจำนวนมาก โดยนายกำพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ได้ส่งตัวแทนเดินทางไปรับรางวัล และกล่าวว่า สวนนงนุชพัทยารู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจที่เป็นสวนพฤกษศาสตร์ในประเทศไทยที่ได้รับรางวัลระดับโลก ซึ่งมีสวนสวยมากกว่า 50 สวน พร้อมกับแหล่งเรียนรู้ที่ทำให้รู้สึกชอบในเรื่องต้นไม้ เรื่องสัตว์ วัฒนธรรม ศาสนา อาหารไทย และยังมีไดโนเสาร์มากที่สุดในโลก สามารถทำให้เด็กชอบที่จะมา ในการพิจารณาให้รางวัล เน้นการจัดสวนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากที่สุดในโลก และรางวัลเหล่านี้เป็นตัวอย่างของการเป็นผู้นำที่แท้จริงในโลกแห่งการท่องเที่ยวสวนรางวัล International Garden Tourist Award มอบให้กับองค์กรและบุคคลที่มีการพัฒนาและส่งเสริมประสบการณ์ในการท่องเที่ยวสวน สามารถดึงดูดเด็กและนักท่องเที่ยวให้รู้สึกอยากเดินทางมาเยี่ยมชมได้เป็นจำนวนมาก และสถานที่ท่องเที่ยวนั้นเป็นแรงจูงใจให้แก่นักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลก สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน